สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายแอ๋วพามาเก็บถั่วฝรั่ง เพิ่นเอิ้นว่าเฮโซว่าซั่น จักยายแอ๋วเอิ้นผิดเอิ้นถูกเด้อจ้านี่ ยายแอ๋วไปบ้านหมู่ อยู่ข้างบ้านเจ้าของนี่ล่ะ หมู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะจ้า ย่างกายมาพ้อ ก็เลยไปเอากะต่าน้อย ไปเอาบันไดมานี่ <laughs> มางอยเก็บอยู่ข้างคลองแม่จ้า นี่จ้า พอเก็บแล้ว ยายแอ๋วลองซิมไปเบิ่งมั่งหั้นในหนึ่งแล้ว บ่ถนัด จับโทรศัพท์บ่ถนัด นี่จ้ะ กองงาลงมา อยู่สูงโพด ช่วงนี้หมากไม้หมากไหล ของอยู่ของกินป่ากำลังหลายจ้า ตกคลองซะละยายแอ๋วก็ได้ เบิ่งนั่น เบิ่งนั่น เอาบันไดมางอยอย่างดี นั่นเฮือนยายแอ๋ว <laughs> บ่เคยสนใจ บ่เคยรู้จักจักเทื่อ วันหนึ่งหั้นไปหาหมู่ ไปยามหมู่ข้างบ้าน ก็เลยมาย่างเลาะแถวริมๆ คลอง ข้างคลองแล้วเห็น ยายแอ๋วก็เลยกลับไปเอาบันไดกับกะต่าน้อยมาซั่นตั่ว เสร็จยายแอ๋วตั่วบาด อยู่ในป่าที่ยายแอ๋วไปเก็บเห็ดแฮ่งหลาย แต่ว่าบ่เคยเก็บจักเทื่อ บ่เคยไปเห็นในเพิ่นหน่วยบักถั่วแบบนี้นะ เคยไปหาแต่เห็ดซื่อๆ อุ๊อุ๊อุ๊ ยิงบ่ถึง ยื้อบ่ถึง ตกบันไดซะละข่อย กองงามาก่อน ใหญ่ใหญ่ตรงๆ คืออยู่สูงแท้น้อ เห็นบ่จ้านี่ บ่ฮู้ว่าเห็นบ่เห็น ยายแอ๋วกอง กองแล้วก็ยื้อเอา เห็นบ่น้อ นี่จ้านี่ อยู่สูงหลายเอาบ่ถึง ขึ้นก็ขึ้นบ่ได้ สิบ่ได้ส่ำนี้หนึ่งติเนี่ย ได้หลายเติบแล้วล่ะวะ จ้ะ สิบ่ได้ไปหาเก็บอยู่หม่องอื่นอีกตินี่ โทษเด้อจ้า ถึงย้านตกบันได อยู่สูงหลาย ได้กองงาลงมาเอา ได้กองงาลงมาจ้า คือสิบ่ได้เก็บให้เบิ่งแท้เนี่ย สิเบิ่ง สิลองเบิ่ง สิเก็บให้เบิ่งได้อยู่บ่ มันสิบ่หลุดติงา หลุดคืนไป ก็สิได้กองขึ้นมาอีก สิไปหาเก็บอยู่หม่องอื่นอีกกันนะ บางหันคือบ่เห็นเนี่ย บัดเอาบันไดไปเก็บไปเมี้ยนแล้ว มาส่องเบิ่งแล้วเห็นอีก หัวแต่เหลียวเห็นอีก ตานี่ก็ได้ โอ้ย ตาเอ้ยตา บัดเอาบันไดไปเก็บแล้ว ว่าสิย่างไปเก็บตื่มอยู่แถวข้างคลองอีกนะ หาอยู่นำแถวข้างคลองตื่มอีก ค่อยมาเหลียวเบิ่งอีก เห็นอีกนี่ละเบิ่ง นี่จ้ะพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้ ต้นนี้ยายแอ๋วเอาบ่ถึง หาเก็บเอาตั้งแต่นำต่ำๆ อยู่หม่องนี้จ้า บัดนี้สิไปหาเบิ่งอยู่หม่องอื่น อยู่แถวอันท่งแถวข้างคลองที่แอ๋วเคยไปหาเก็บเห็ดหูหนูละจ้า ต้นนี้ในตรงตรง อยู่ต่ำพร้อม แต่ว่าแฮ่งอ่อน บ่ทันได้พอเอาจ้า อ่อนอยู่ ถ่าอีกจักหน่อยกันจั่งสิมาเก็บ มันก็นะ อันนี้ก็ทรงอ่อนอีกละ เบิ่งนี่จ้า แกะเบิ่งแล้วบ่อ่อนจ้า เอาได้อยู่ แสดงว่าต้นที่ในตรงๆ ว่าหั้นก็อาจสิพอเอาอยู่ สิได้กลับไปเบิ่งอีกจ้า เห็นสีจั่งซี้ ว่าแม่นเพิ่นอ่อน บัดแกะเบิ่งแล้วพอดีอยู่จ้า เอาได้อยู่ เดี๋ยวสิกลับไปเอาต้นมังหั้น ต้นในตรงๆ นั่น หลายคัก แม่นเบิดเด้อนี่จ้า เต็มอยู่เนี่ย ฮั้วเพิ่น เพิ่นเอาเฮ็ดฮั้ว <laughs> แม่ใหญ่อันนี้ก็เว้าผิดเว้าถูกอยู่นี่ เอ้า คือน้อยแท้ ใส่บางหันก็เดี๋ยวเห็นอยู่ นี่เด้ เอ้า หล่นแล้วตัวนี้ หล่นมาข้าง มาจ้า มาฮอดหม่องเก่า ที่ในตรงๆ กว่าหมู่แล้วนี่ ต้นเนี่ย ว่าแต่แม่นบ่ทันได้พอเอาติซั่นดอก ต้นนี้นี่ ย่างกายไปแล้วได้ขึ้นมาเอานี่ ว่าแม่นเพิ่นอ่อน บ่แม่น ในเพิ่นตรง หน่วยเพิ่นตรงกว่าต้นอื่นจ้า พุ้นน่ะ มาทางใต้ค่อยเหลียวเห็น ง่าไม้หะหัว หะหมวก เสียงดังควักคากควักคากอยู่ <laughs> สูงๆ เทิงๆ ดูเบิ่ง ไหนอันก็ใหญ่แท้ อยู่สูงแท้น้อ เดี๋ยวบ่ค่อยสิเห็น โอ้ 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 หมดมุนเนาะ นี่ นี่เด้อซั่น โอ้ ตรงอยู่ เหลียวขึ้นไปเทิงๆ แฮ่งหลาย แฮ่งแต่มีตั้งแต่ตรงๆ ถั่วเฮเซลยายแอ๋วได้หลายเติบอยู่จ้า เมือบ้านกันเด้อ มื้อหน้าจั่งค่อยสิมาหาเก็บอีก